สวัสดีครับรลานตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนําเตาทําขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกบ้าบินครกนะครับรุ่นสแตเลสสองหัวเตานะครับเตาเราใช้เกรดเเลยนะครับโครงเตาเนี่ยเราใช้เกรดเรุ่นเนี้ยเรามีอีกรุ่นหนึ่งคือมีรุ่นที่มีปีกด้วยนะมีปีกสั่งทําได้นะครับมีปีกที่จะวางด้านหน้าได้นะครับอันนี้ก็ไว้วาง เวลาเราแค่เสร็จแล้วก็วางโชว์ด้านหน้าได้นะครับเป็นรุ่นสเตลเลตสองหัวเตานะครับด้านหน้าจะเดินสายเกตเ A ทนแก๊สทนน้ำมันนะครับแล้วก็ใช้เตา,าวาลโยกเกจเอีกนะครับตัวนี้ผลิตในเมืองไทยนะครับเตาเนี่ยถ้าเกิดใช้นานๆแล้วปรากฏว่า,าหัวมันเสียอะไรเงี้ยเราก็สามารถซื้อไปเปลี่ยนได้นะครับอะไหล่เรามีตลอดนะครับเพราะว่าของผลิตในเมืองไทยเนี่ยอะไหล่มันจะมีตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับแล้วก็มี แผงกระจายความร้อนและก็เบ้าขนมครกเกรด A 28หลุมเลือกได้จะเอาตาไก่ตาตาไก่หรือจะตาเอ็มเลือกได้ก็แล้วแต่คุณลูกค้าได้สูตรมาสูตรร่อนหรือสูตรแค่มันก็แตกต่างกันไปนะครับเ mm hmm. บ้าสามารถเปลี่ยนเป็นเบ้าขนมครกสิงคโปร์นะครับหรือ,อขนมไข่ก็ใช้ได้นะเตาตัวนี้หรือเอาเบ้าออกก็กลายเป็นเตาแก๊สหุงต้มธรรมดาใช้ได้ด้วยนะครับมีฝาปิดนะครับก็ คุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับมีปัญหาหลังการหลังการใช้นานๆก็โทรติดต่อเข้าที่ผมผมเป็นคนรับเบอร์โทรศัพท์เองนะครับเพราะฉะนั้นแก้ไขได้ไวและทันท่วงทีไม่ทำให้ลูกค้าอ,า,อารมณ์เสียนะครับชมคลิปแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วอย่าลืมสั่งซื้อกันนะครับสวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบก่อนส่ง เป็นเตาทำขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกแล้วก็บ้าบินครกก็ทำได้ทั้งนั้นนะครับแต่วันนี้ลูกค้าสั่งเตาทำขนมครกนะครับรุ่นสแตเลสสองหัวเตานะครับก็ลูกค้าก็ได้สั่งเอาเป็นเบ้าตาเอ็มนะคือแบบแบบลอนนะครับแบบลอนนะครับเราก็เผาให้เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้เผาแล้วนะครับเบ้าตาเอ็มเผาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ลูกค้าเ, <problemas> เขาสั่งเบ้าตาเอ็มบางทีก็ใช้ตาไก่ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าถ้าตาไก่เนี่ยจะเน้นเรื่องแคะนะครับส่วนตาเอ็มเนี่ยก็จะเน้นเรื่องร่อนนะเพราะว่าเรื่องร่อนเพราะว่าน้ําหนักของกระทะตาเอ็มเนี่ยจะเบากว่าตาไก่และก็ขอบตรงนี้นะครับขอบตรงนี้จะสูงนะเวลาเทแป้งไปแล้วแป้งมันไม่หล่นนะครับถ้าตาไก่เนี่ยขอบเขาจะเตี้ยกว่านะครับแต่ว่าถ้าแคะเนี่ยตาไก่เนี่ยเขาก็จะมองแล้ว <t un shout out> ของที่แค่ออกมาเนี่ยจะมองใหญ่แต่เขาตาเอ็มเนี่ยเป็นแนวร้อนนะครับก็จะเบามือนิดนึงจะได้ไม่หนักนะครับเพราะตาไก่ก็หนักเลยตาเอ็มนี่ครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับว่าจะเอากระทะตาเอ็มหรือตาไก่อันนี้เผาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสําหรับเบ้าตาเอ็มนะครับส่วนเตานี่เราก็ประกอบด้วยแผ่นกระจายความร้อนนะครับแผ่นเป็นแผ่นเหล็กหนานะครับไม่ใช่สังกะสีนะส่วนเตา ด้านในนะครับเราใช้เตาตาไก่นะครับมาดูการเดินท่อนะครับหัวปรับสายเรามีให้นะครับเป็นระบบป้องกันแก๊สรั่วด้วยตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นวาล์วโยกนะครับเตาวาล์วโยกนี่คือว่าคุณสมบัติเตาโยกเนี่ยจะดีกว่าคุณสมบัติตาแบบแบบอื่นอันนี้เขาเรียกวาวโยกนะครับก็เวลาปิดก็คือแบบนี้นะครับขวางขนานกันนะปิดอย่างนี้ถ้าเกิดเรา เปิดก็คือเรามองอย่างนี้ถ้าเกิดลูกค้ามาจุ๊บเราเปิดแก๊สมาเราไม่รู้ว่าตอนนี้เปิดหรือปิดเราดูตรงนี้ครับอันนี้เปิดอันนี้ปิดนะถ้าเกิดมันเปิดอยู่แล้วเราอย่าพึ่งเราอย่าพึ่งนะครับต้องปิดไปก่อนให้ให้แก๊สมันระเหยก่อนแล้วค่อยค่อยๆเปิดกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสะสมนะครับอันนี้ครับเปิดอย่างนี้นะครับสังเกตไหมครับเปิดอย่างนี้ปิดก็ขวางนะครับนี่เตาด้านในไฟก็จะลักษณะอย่างนี้ สีเขียวสวยนะครับไฟสีเขียวสวยเลยนะครับไฟสีเขียวสวยเลยนี่ครับนี่ไฟสวยๆคืออย่างนี้นะครับทําให้ให้ความร้อนสูงและก็ประหยัดแก๊สด้วยนะครับสําหรับคุณลูกค้านะครับก็สนใจก็ลูกค้าก็โทรสั่งซื้อได้นะฮะที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับสําหรับคุณลูกค้าถ้าจะใช้แผ่นกระจายความร้อนนะครับก็แนะนําว่าเวลาจะวางเนี่ยให้เปิดตรงกลางก่อนแล้วก็วางลักษณะนี้นะครับ ระว,วางลวท่านนี้แล้วแล้วก็มาปรับอากาศกันนะฮะแล้วปรับวงนอกวงในกันนะครับอย่าวางแบบนี้แล้วก็วางเบ้าแล้วก็มาจุดตรงนี้นะซึ่งมันอันตรายครับบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวปืนยิงแก๊สเนี่ยมันจะบางทีเนี่ยมันเสียจุดไม่ยอมติดนะครับหนึ่งครั้งไม่ติดสองครั้งไม่ติดสามครั้งไม่ติดปรากฏว่าพอติดอีกทีก็ แก๊สมันก็สะสมมันก็ระเบิดใส่หน้าใส่แขนเอานะครับอันตรายก็แนะนําว่าให้วางแผนก่อนวางแผนกะนตจความร้อนนี่ครับคุณลูกค้าก็แต่เปิดสักวงในก่อนนะครับก็เพื่อความปลอดภัยของคุณลูกค้านะครับแล้วแต่คุณลูกค้าถ้าชํานาญขึ้นก็แล้วแต่ คุณลูกค้าจะทำนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่สนใจเตาําขนมครกนะครับรุ่นสเตนเลสสองหัวเตาแล้วมีหนึหัวเตา2หัวเตา3หัวเตาและสหัวเตาแล้วแต่คุณลูกค้าสั่งนะครับเดี๋ยวลืมครับเราจะให้คุณลูกค้าดูด้านล่างของเตา,าเกตเราเป็นตามสเตเลสเกตหนาเกตหนาจริงๆนะครับ พับขอบด้วยนะครับเนี่ยพับขอบด้วยงานพับขอบเนี่ยน้อยน้อยโรงงานนะครับที่จะพับขอบให้นะครับเขาต้องมีเครื่องมือพับขอบการพับขอบเนี่ยทำให้เวลาเราจะหมุนหมุนเนี่ยเราหมุนได้สะดวกนะหมุนได้สะดวก อ่าไม่ไม่ติดขัดแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้พับขอบเนะี่ยไอ้ตรงนี้เนะี่ยมันจะคมบางทีเรามือเราไปโดนแล้วก็มันจะบาดมือเรานะครับทีนี้มาดูด้านล่างนะครับของเตาอ่ารุนสแตนเลสของเรานะครับสองหัวเตาสามหัวเตาสี่หัวเตาเป็นอย่างนี้หมดเลยนะครับด้านล่างเราจะมีสแตนเลสนะฮะเป็นกล่องกล่องสังเกตไหมครับตลอดแนวขวางตรงกลางเลยเพื่อป้องกันไม่ให้อ่าหน้าสแตนเลสหน้าตรงนี้ยุบลงไปอ่านอกจากว่า เราหนาด้วยนะครับแล้วก็มีตัวบล็อกมาให้ยุบลงไปด้วยก็ทนทานนะครับซึ่งบางยี่ห้อเขาไม่ทําซึ่งสเตเลเทเขาก็บางด้วยพอใช้ใช้ไปไม่มีตัวบล็อกตรงกลางนี่นะครับพอมันจะแอนครับพอร้อนมันจะแอนชนหากันเลยนะครับเราเจอเคยเจอ เคยเจอแล้วครับลูกค้าก็ไม่ไม่ไม่ยอมรับสินค้าตัวนั้นด้วยนะครับก็คุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับมีปัญหาก็คุยกันทางไลน์ทาง YouTube ทาง m e s s e n g e r อะไรคุยกันได้เลยครับเพราะร้านเราไม่ได้ขายจำนวนมากมายเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นเราบริการลูกค้าสามารถคุยกับลูกค้าได้ตลอดเวลา นะครับถ้าลูกค้าโทรมาเราก็จะให้คําตอบการแก้ไขเบื้องต้นได้เลยเพราะว่าเตาพวกนี้นะครับกลไกไม่มีอะไรมากมายนะครับบางทีไฟอ่อนเราก็แก้ไขให้แยงนมหนูอะไรเงี้ยเราก็มีคลิปตัวอย่างให้ ให้ลูกค้าได้ทำเองด้วยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับหวังว่าร้านตลาดไ่ยแก๊สคงได้รับใช้ท่านนะครับชมคลิปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและก็สั่งซื้อด้วยนะครับสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ